แต่ก่อนนี้ก็จะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพ เพราะว่าพนักงานยืนทำงานนานๆ แล้วก็ใช้มือในการทำงานใช่ไหม มือก็จะถูกใช้งานทุกวันทุกวันทุกวันจะมีอาการปวดและชา ต้องใช้ยารักษาอยู่เรื่อยๆ แล้วก็เรายืนตลอด ทั้งวันทั้งคืน
อุปสรรคในการทำงานนะคะ ส่วนมากที่เข้ามาทำงานก็จะเป็นเครียดเรื่องงานมากกว่า แล้วก็เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ เพราะว่าอย่างสมมติว่ามาทำงานเนี้ยต้องพีงานตลอดเนี้ยนะแล้วก็ยืนทั้งวันอย่างเงี้ย มันก็จะปวดแข้งปวดขาอะไรเงี้ยแล้วกลับไปก็พักผ่อนนิดเดียว ได้พักผ่อนนิดเดียว ทีนี้ก็เกิดความเมื่อยล้ามาทำงานทุกวันทุกวันมันก็สะสมค่ะ
โรงงานก็เหมือนบ้านของเรานะครับ เอ่อ เรามาทำงาน วันหนึ่ง แปดเก้า ชั่วโมงหรือ สิบ ชั่วโมง สิ่งที่เราได้สัมผัสแล้วก็ รับรู้ตอนที่เราอยู่ที่บ้านเนี่ยก็คิดว่าแค่ สี่ห้า ชั่วโมงเท่านั้นเอง ที่เหลือก็คือเวลานอน เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าเราอยู่โรงงานมากกว่าอยู่บ้าน ก็เลยอยากว่าจะทำยังไงให้บ้านที่สองแห่งนี้มีความน่าอยู่
เราก็ได้รับคำแนะนำจากสสสนะครับ โดยให้ใช้เครื่องมือ Happy Workplace ซึ่ง เครื่องมือ Happy Workplace ที่สสสกำหนดมาเนี่ยจะเป็นกระบวนการค่อนข้างจะชัดเจน Happy Workplace คือเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการสร้างสุขให้เกิดขึ้นในสถานประกอบกิจการหรือที่ทำงาน ก็จะมีในเรื่องของ Happy Body Happy Heart Happy Relax Happy Brain Happy Soul Happy Money Happy Family ตัวสุดท้ายคือ Happy Society ครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า Happy แปด หรือ Happy Workplace แปด ประการครับ
มันมีกิจกรรมนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปเหมือนแบบยืดเส้นยืดสายอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบ คล้ายๆอะไรเขาแบบกระตุ้นกล้ามเนื้อให้มันทำงานอยู่ตลอดเวลาเวลาเราทำงานเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหนื่อยมาก
ยังมีโครงการอย่างเต้นแอโรบิกเนี่ยก็จะมีไปร่วมกิจกรรมพวกร้องเพลงอะไรเงี้ยก็จะให้ส่งเด็กไปอะไรเงี้ย ส่งแบบพนักงานของเราเงี้ยบางคนเขามีความสามารถนะแต่เราก็ส่งเขาไปแล้วเราก็แบบไปช่วยเชียร์นะมันก็รู้สึกดีนะมันก็คลายเครียดไปอย่างนึง
หลังจากที่เราลงกิจกรรมลงไปโดยนักสร้างสุขเนี่ยจะออกแบบกิจกรรมในแต่ละตัวลงไปเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะมีการวัดความสุขของพนักงานโดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Happynometer เราพบว่าพนักงานเรามีความสุขทางด้านการเงินเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในระดับที่ต่ำในการที่จะออกแบบกิจกรรมลงไปเนี่ยก็ต้องสามารถตอบโจทย์ปัญหาในการแก้ไขหรือสร้างสร้างความสุขให้เพิ่มขึ้นได้นะครับ ทางบริษัทเราจึงได้กำหนดโครงการที่เรียกว่าโครงการลดภาระหนี้มีเงินออมซึ่งก็จะมีกำหนดกองทุนมีการจัดเสริมอาชีพอย่างเช่นการเพาะเห็ด มีตลาดตลาดนัดราคาถูกนะครับซึ่งเราก็จะหาเจ้าขายในราคาที่ต่ำกว่าตลาด สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้พนักงานเราเนี่ยมีมีความสุขในการในการใช้ชีวิตทางด้านการเงินมากขึ้น
คือมีความสุขกับการที่เราอย่างน้อยหนึ่งอ่ะเราเราเราได้ทำงานแล้วก็เราได้เรียนเองแล้วเราก็จะจบปริญญาซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจแล้วก็สามารถทำให้พ่อแม่เราภาคภูมิใจกับเราได้ส่วนเรื่องเรื่องเงินเงินทองก็คือแต่ก่อนเราก็ไม่ค่อยมีทีนี้พอเขามีสิ่งพวกนี้มาเข้ามาช่วยเราก็ทำให้เรา happy happy คือคือมีความสุขมากขึ้น
การสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในองค์กรเนี่ยนะครับโดยใช้เครื่องมือ Happy Workplace เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ หาข้อมูลจากสสสได้ซึ่งทางสสสเนี่ยเขาก็จะมี รายละเอียดหรือวิธีการในการดำเนินการให้ซึ่งไม่ยากครับนะครับไม่ยากในการสร้างสุขแล้วก็ผมมั่นใจว่าถ้าเราใช้เครื่องมือ Happy Workplace ในการสร้างสุขให้กับองค์กรแล้วเนี่ยท่านจะไม่เสียงบประมาณแบบแบบศูนย์เปล่านะครับ